โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนเล่นการพนัน กราบนมัสการค่ะปู่
อืม เออเจริญพรเจริญพรมื้อเช้าก็ว่าสิบอกอันความฝันอยู่ก็บ่ได้ก็สิว่าโอ้ยฝันแต่เลขนี่มันบ่แม่นดอกมันฝันจังซั่นก็เลยบอกให้ฟังบ่ได้ปรารถนาสิไปเจาะจงเอาแต่เลขแต่เบอร์ดอก
จ้ะ มันกับมันฝันเองเนาะค่ะปู่เนาะ
ฝันจังซั่นก็เลยบอกให้ฟังมันเลขเป็นเบอร์ก็บ่รู้จักละเออฝันไปหลวงปู่ก็นิมิตไปนิมิตไปฝันไปย่างไปข้างกำแพงวัดไปหั่นละ
ค่ะ
พอไปอันพ่อซุมนึงใต้ต้นไม้หลายคนอยู่เป็นสิบกว่าหุ่มสลิบอยู่ซุมนี้ขาอย่างเนาะว่าตอนเขาเจ้าขาเนี่ยงัวเนี่ยยังสนา
ค่ะ จ้ะ
ไปพ่อพ่อพ่อวงไฮโลอีกแล้วเอ้า วงไฮโลผัดคนหลายๆคนผัดลูกย่างออกนี่เบิดนั่นละแต่ว่าประเทศสองคน นั่น เศษสองคน อ้าวสองคนเนี่ย ผัดว่าหนีผัดได้เงินนี่ผัดสองคนเต็มมืออยู่ มามามาหลวงปู่มาเล่นน้ำกันเลยท่านว่าเอาเล่นจังไรเป็นพระเลยว่าจังว่า
<laughs>
บ่ บ่เล่นดอกอัน อันพระก็เป็นหยังดอกก็ท่านพวกนึงครับ แม่นแล้วเจ้าบ่เป็นหยังข่อยเห็นที่เลยว่าสิดอก มันนี่เลยว่าเออ
<laughs>
เอาไฮโลเนี่ย ไฮโลมันตายซีเลยหลวงปู่ท่านบอกนึงว่า นี่บอกกันนึงว่า แต่บอกกันนึงบ่ว่าดอก คนผู้นึงอ่ะผู้นึงอ่ะเป็นคนว่าแต่ผู้ที่นั่งเล่นกันสองคนชุดนึงอ่ะเสียเงินหมดแล้วยืนสโลทะเลอยู่ล็อกยืนเบิ่งสองคนเล่น เหลือเบิ่งเงินเจ้ามือก่อน ก็บ่หลายดอกเห็นอยู่ เงินเจ้ามือ มันเห็นนั่นเงินสองคนกำไว้ เพียงแบ่งห้าร้อยแบ่งพันนี่ละ ไอ้โลนี่มันตายซีแล้วหลวงปู่ สั่นไปใส่มันก็ตายซีสั่นมันว่าบอกกันนึงว่า ไม่ แม่นบ่ว่าสั่น ป่านนี้หลวงปู่ก็เลยอัน เอา เจ้ามือทันแล้วล่ะ งุ้มไว้เขาลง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 สองคนนั่นละ มีลงทำซีว่าสั่นลงซีลงอย่างไงล่ะ เปิดเปิดเปิดบ้านนี่ว่าสั่น เปิดให้หลวงปู่บังแล้วบ่เสียว่าสั่นนะ บ่ได้ว่าบ่เสียอัน เปิดรถพวกแก้วแล้วบางทีเขายืนเบิ่งให้ยืนเบิ่งเขา เปิดขึ้นเต็มๆนะ ซีรถ เอ้าซีลิตัน เขาปลงต่ำเนาะอันคนสองคนลงต่ำ
จ้ะ
ลงซีลงต่ำสินะ
จ้ะ
เห็นแต่ซี ซี เป็นสองมาเนี่ยไม่ เปิดเปิดไปอีกเขาเปิดแต่ลูกละคอยเปิดไปประเด็นหกป่ะเนี่ยเอ้า ที่สองหกหกสองที่ ผัดใจปัจจมือเอาเข้าใจ ใจอันคือลกต่ำเข้าใจก็บอกมันหกสูงแต่หลวงปู่ก็เลยวางที่หรอก มันเดี๋ยวก็จะถือต่ำมันบ่ถือต่ำเนี่ยมันเป็นหกสูงเด้นั่นมันกลายสิบแต้มเด้นะว่างที่หรอก เอ้าไอ้รถสมัยใหม่เขาจังซี่ล่ะหลวงปู่บ่เข้าใจว่าซั่น ที่เรียกว่าที่หรอกเอ้าไอ้รถสมัยใหม่อัน ขึ้นหกสูงกับ หกกับเยี่ยวกับตัวเดียวกันตัวซั่น มันมันว่า
ค่ะ
เอ้า มันก็แม่นอยู่หรอวะ พอเรื่องหกหกพอเรื่องไฮโลนี่มันหก อยู่ปีนท้องทั้งหนึ่งมันเป็นหกตรงเดียวห้าตรงสองสามตรงสี่จังซี่นะไฮโลลูกไฮโล
ค่ะ
พอหลวงปู่ก็ตะกี้ก็เล่นคักไฮโล ป่านนี้ยังไงค่อย ไม่ เขาบ่จ่ายเงิน สองคนนั่นละ เอ๊แปลกไปวะไฮโลลงอัน ตำสี่เปิดขึ้นหกเปิดขึ้น ที่สองหกหกสองที่ผัดถือกอ๋อ มันเงินไหลน้อยเล่นได้ไรน้อยเนี่ยก็บอกว่าเขาดอกว่าเขาว่าเขาถือกเนาะ
<laughs> เจ้ามือจ่ายเงิน จ้ะ
ผู้ก็ยืนเบิ้งก็คือบ่ได้ไปเล่นของเขาดอกแล้วยืนเบิ้ง เออที่จริงน่ะมันก็บ่ถือกดอกก็ตราการนั้นหกมันขึ้นหกสองที่ เพราะว่าไฮโลขึ้นหกสองสี่ มันสิว่าถือกจังไดไอ้ไฮโลหกสองสี่มัน อันลงต่ำมันก็เป็นหกสูงก็กินตัวเจ้ามือ มันว่ามันถือก พอถือมือปัจจัยเขาอ่ะเนี่ยเอา ในแนวใดวะ กูก็เลยเออ เออบินเบิ้งเขาเขาเดียวนี่แหละเออกลับ ไปกุดกันหาโยมมาเห็นสิบ่ดีโยมเรื่องที่ดอก
จ้ะ
เอาหลวงปู่มันจะเป็นหยังว่าท่านมันก็บ่เป็นหยังหลายเจ้าก็ข่อยเนี่ยข่อยบ่ได้ดอกว่าข่อยยืนว่าพวกเจ้าเรื่องที่ดอก
อ๋อ
หลายๆคนหลายๆคนนั่น เบิดเงินแล้วล่ะนั่นหยุดสโลเสรยันแต่ว่า
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นนี่น่ะ สองคนนี่ได้
โอ
ไอ้ล้มตายทีแล้วกูท่าน
้
มันก็สั่นไปใช้ก็มีสีเขาแล้วท่าน
จ้ะ
มันแม่นบ่วะ ก็มันสิมีสีติ มันก็วางซั่น ก็มันสิเป็นสองสีนี่ติ มันเป็นสี่ติ ไฮโลสองสี่ติ
เดี๋ยวเด้อ ปู่อันเปิดลูกแรกได้สี่บ่ค่ะปู่
เปิดที่แรกได้สี่
เปิดเที่ยที่
เปิดลูกที่สองได้สอง
เปิดเที่ยที่สาม
เปิดลูกที่สองได้สอง เปิดลูกที่สามได้หก
กับสี่สองหกเนาะค่ะปู่เนาะ
อืมสองที่หกหกสองที่ไปสิละ
อืม
เออตัวเดียวกันนั่นละ
จ้ะ
หกสองที่กับสองที่หกอ่ะ
จ้ะ
มันก็ตัวเดียวกันนั่นละก็ดีไปเอ๊ะมันตัวหัวพี่หลอกก็มันมักเล่นในรถแท้พี่หลอกกันนะนี่คนนั่นก็ฝันเล่นในรถได้เห็นหาหนึ่ง
จ้ะ
พี่หลอกแถวนี้มักเป็นไฮโลซุ้มตายเส้นไฮโลก็หลายนี่แหละพี่น้องหลวงปู่ตาย
จ้ะ
พวกเล่นไฮโลบ่อันพวกเส้นไฮโลอยู่บ้านหลวงปู่หลายคนตายมาเผาอยู่นี่ เอาบ่แม่นอันเอาบ่แม่นอันเจ้ามือเนี่ยเดี๋ยวบ่ก็ คือจังบ้านอื่นเนี่ยแหละ มันคือบ้านเจ้าของเอ๊ะวะ มันมาติด หกสองที่นี่เด็กเด้ มันเด็กบอกให้มันอย่างมันเป็นจังซั่นเนาะมันก็ ฝันจังซั่นเด้
คันตัดก็สิมีสี่สองสี่หกเนาะค่ะปู่เนาะ
เมื่อ ที่สองหกหกสองที่เนี่ย มันเป็นสั้นไหม
หกสองสี่พร้อมเอาปู่
ที่สีมันก็แดง สีมันก็โลไฮโลสีมันก็แดงจริงล่ะ
ค่ะ
ถูกรู้ เออสีกับกับหนึ่งกับเอี้ยวก็เอี้ยวก็แดงจริงล่ะ นั่นบ่ล่ะ
อืม
เออมันก็แดงล่ะสี
เห็น เห็นเอี้ยวพร้อมบ่ค่ะเห็นเลขหนึ่งพร้อมบ่ค่ะ
บ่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 เห็นเลขหนึ่งเห็นเลขสองสี่สองหก
อ๋อ
บ่เห็นอันบ่เห็นอัน
เอี้ยวบ่เห็น
บ่เห็นเอี้ยวดอก
อ๋อเอี้ยวบ่เห็นจ้ะ
เอี้ยวมันอยู่ที่ใต้หกนะเอี้ยวเอี้ยวกับหกมันตรงกัน อยู่ไฮโลหากับสองก็ตรงกัน
จ้ะ
คันไฮโลขึ้นหกแต่ทั้งทั้งใต้หกก็เป็นเอี้ยวนั่นแหละ
จ้ะ
ที่มันรอดลูกไฮโลน่ะ หากับสองก็ตรงกันสี่กับสามก็ตรงกันสินะ
เก้า จ้ะบัดนี้ก็
ลูกไฮโล
ให้เพิ่นสี่สองหกหกสองสี่แม่นบ่ค่ะปู่
อืม
ตัดเล่นตัวใดแน่ค่ะตัดเล่นสองตัว
บ่ต้องตัดแล้วซื้อสองสี่สองหกไปท่านแล้ว กันแจ้งมาซื้อสี่หกก็สิบ่แม่นดอกเพราะลองดูสงสัยแต่สองสี่ตัวเดียว นี่ล่ะ
ก็ก็เขียนให้เพิ่นโลด
เพราะว่าสี่หกบ่สี่หกนี่สี่หกก็สิบ่แม่น
เขียนให้เพิ่นโลดเนาะปู่
สี่หกลองดู แต่ว่าสงสัยแต่สองสี่กับสองหก หกอาจจะเป็นสอง เก้าก็ได้ว่าครับมันแปลกแบบนี้หกเก้าตัวเดียวกันลูกเส้นน่ะเนาะเส้นน่ะเรียกว่าเนาะ
จ้ะ
เออหกกับเก้าตัวเดียวกันเขาว่าที่
จ้ะ
เออ มันก็ มันก็ว่าถึงให้ พิจารณาเบิ่งนะหลวงปู่ก็ท่านจะใคร ซื้อดอกพิจารณาเบิ่งพิจารณาเบิ่งนะมัน อันก็อีกไปจะเกิดว่าเกินบักครั้ง ปันไปไม่อีก ไอ้พิจารณาเบิ่งเอาแต่ว่า ก็ไปซื้อซื้อสองที่หัน
กลับพร้อมเนาะ
สองหกเป็นกัน เนี่ย ซื้อสองที่สองหกเป็นกัน
จ้ะ
แต่ผมมักซื้อลอตเตอรี่วะแต่ลองลองเบิ่งซื้อสอง
จ้ะ
มันก็ ฝันเกิด แต่กี้ฝันได้หาหนึ่งมันก็ฝันลงปุ๊บไปเปิดใจโลแต่นี้ตะกี้
เนาะอันนี้เป็นอันนี้บ่ได้เปิด
ผมเป็นผู้เปิดแต่นี้
จ้ะ
เนี่ยอันนี้ผมไม่ได้เปิดแต่นี้เนี่ย
อันนี้ <laughs> ย่านผิดย่านผิดศีลเนาะค่ะในในฝันก็คือเป็นพระอยู่ค่ะ
อืม
ย่างไปเห็น
แต่ว่า แต่ว่าบ่ได้เปิดแต่ว่าเจ้ามือเขาเปิด
จ้ะ
อืมยืนเบิ่งเห็นอยู่ อืมเจ้ามือเขาเปิดนั่น เห็นเป็นนั่น สี่ละมันว่าให้รู้สัตว์แต่เด็กกับสี่
ค่ะ
มันสิมีสี่ถูกไหมเนี่ย มันจะเป็นสี่สิก็เลยวางที่หรอกว่า
ค่ะ
สองสี่เท่าแล้วก็เลยวางที่หรอกกูว่า
สองสี่บ่ค่ะปู่สี่สองหรือสองสี่
ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
ให้เพิ่นกลับเอารถเนาะ
ที่สองกับสองที่เออ
จ้ะ
มันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละที่สองกับสองที่
กลับเอา อืมเอาสี่หกนำเพราะว่ามีสี่กับหกเนาะปู่เอาใส่นำให้เพิ่นมานำรถ
โอ้ย ข่อยบอกเจ้าแล้วเจ้าบ่ซื้ออัน หลายแล้วว่าสิหาเก็บ ข่อยบอกแล้ว
<laughs>
พระลงกับพระลงกับมาหาโอ้ยว่าแล้วแต่ว่าสนุกเอาเขายังว่าแล้ว ข่อยฝันว่าเขาฆ่าเขาตายก็เขาอายุห้าสิบเจ็ดปีข่อยยังบอกเจ้าหรอกพระลงเจ้าว่าบ่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกหลวงปู่ก็บอกให้ฟัง
จ้ะ
อืมหามันแม่นหามันบ่แม่นสัตว์ มันก็ว่าจะได้ออกวัดนี่เนาะ
จ้ะ
เออ อันมันก็เรียกหลายมือแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นเครื่องเดียนหมดเนาะ
จ้ะ
แต่ว่ากับ พิจารณาบ่แม่นว่าโอ้ อัน จริงๆกันสิฝันที่เห็นแต่เลขมันมันบ่แม่นจังซั่นนั่นเพราะว่ามันฝันได้จังซั่นก็เลยบอกให้ฟัง
ค่ะ
ก็บ่ได้ว่าที่เจาะจงเอาแต่เลขหรอกแต่ว่ามันเป็นจังซั่น เอามันถึงบ่มีสี่สิก็เลยว่าสี่กับสองสี่ต้นแล้วก็ตามให้รู้กันเบิ่งอีกจังหน่อยหาหลวงปู่ฝันไหม
จ้ะอันนี้
เออฝันจังหวะแรกมันถึงฝันจังหวะแรกแต่เก่ามันก็เข้าอยู่
จ้ะ
เออตั้งแต่ว่ามันบ่เข้าฝันจังหวะแรกฝันจังหวะสองจังหวะสามก็เข้าได้งวดมาหันเดี๋ยวเราเจอ
จ้ะ
วันนี้ฝันจังหวะแรก มันได้สองสี่เนี่ยกับสองหกมันสิแม่นบอกว่า เดี๋ยวเบิ่งฝันจังหวะสองกันมันสิตรงกันกับจังหวะแรกบ่เนี่ยอ่าฝันจังหวะสอง
ค่ะ
มันเอ่อฝันจังหวะหนึ่งจังหวะสองอืม เพราะงั้นฝันสามงวดสามสามงวดที่งวดฝันสามงวดเข่าสองงวดว่าเข่าสองงวดได้เขาลงกันได้ฝันที่แรกก็ว่าเขา ฝันที่ที่สองค่อยที่เขาค่อยเขาว่างั้น
จ้ะ
ฝันที่ที่สามว่าเขาฝันที่ที่สี่ก็เขาเนี่ย
ค่ะปู่
เขาที่ที่สองกับที่ เขาที่ที่สองกับที่ที่สี่ว่างั้น ฝัน
แม่นอยู่ค่ะ ลัง
เออที่ที่สามก็ฝันว่าเขาห้องบอกบ่แมน มันเข้าจังหวะสองฝันจังหวะที่ที่สอง กับที่ที่ท้ายฝันในป่านั่นแหละมันเข้า
ลังเที่ยก็เข้าแต่ต้นงวดเนาะค่ะปู่เนาะ
บ้านนี้ ของเจ้างวดก่อนก็มันงวดหานี่มันก็ฝันจังหวะแรกมันเข้าเลย
จ้ะแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ฝันจังหวะแรกบ่เข้า
อืม
สี่บ่มาจักโตเนาะปู่เนาะ
อืม สี่บ่มี
โอ้ย
ป่านนี้ละ
อืม
มันจะมี
จ้ะ
อืม
อันนี้ฝันต่องวด
มัน
ว่างั้นฝันสาม
นี่ว่าว่าแบบนี้มันจะมีบ่สี่ก็ต้องสองหรอไว้ไปบัว
จ้ะ
อืม
เน้นที่สี่เนาะเพราะว่าเพิ่นเน้นมาที่สี่ดิในความฝันแหม
อืม อืม
จ้ะ
เนี่ยเจ้ากับสี่ยังกับผู้จักอะไรแต่ว่าใจหลวงปู่ว่าสองสี่เพราะว่ามันมันว่าสี่เนี่ยท่านไปใส่กับเป็นสี่เราไหนรู้รู้เดี๋ยวมันสี่
เน้น จ้ะ
มันจะเป็นสี่มันจะสี่อย่างล่ะ
เพราะว่าเรามาเพิ่น
สี่แปดบ่แม่น
เพิ่นมาสี่สอง
สี่หก
สี่สองหกเนาะ
สี่หกก็บ่แม่น
เพิ่นเปิดไฮโลมาแหมปู่
เออมันเป็นสี่สองหกอืม
บาดนี้
เดี๋ยวรู้
กำลังวันวันเสาร์ที่เลขออกนี่เลขหกบ่ค่ะปู่
หกก็มีได้พระเจ้า
โอ้มีหก
หกก็มีสี่ก็มีมันมาเตียวงันมาเตียวเป็นหาเจ็ดซื่อ
จ้ะก็ใส่สี่สี่หกไปนำแหน่ไอ้เพิ่นจะได้บ่พลาดโอกาสเนาะปู่เนาะ
เออ ก็หลวงปู่ว่าเลขสี่หกก็ที่มันออกดูถ้าลงออกบนถ้าลงออกล่าง
มันก็ออก
อย่างนั้นก็
ออกดูมันก็ออกได้เรื่อยๆล่ะค่ะปู่
มันก็ อืม
จ้ะ
มันจะมีสองสี่สองหกสี่หก
จ้ะ จ้ะ
อืมสองสี่สองหกนะ
จ้ะ
ยาเลยครับสองสี่สองหกมันก็คนเหรียญก็มีสองคนนึงเนาะ
จ้ะ
คนที่ว่าสองคนที่ว่าสองเด่น
อ๋อมีคนเล่นอยู่สองคนค่ะ
เนี่ยมันเขาเหรียญอยู่สองคนซึ่งเสียเบอร์หนึ่งยืนต่อกันยืนเบื้องกันได้เรื่อยๆละแต่ว่าคนคนเหรียญในรถมีสองคน
จ้ะ จ้ะ
เออบัดนี้อันจะมือกับเป็นบทอะไรใส่ดอกจะมือไล่ใส่คนเหรียญใส่
จ้ะ
เขาเหรียญในรถมันมีสองคน
จ้ะ
คนหลายอยู่ว่ามันก็เหรียญสองคน
คนที่ได้ก็คือมีสองคนที่ได้ได้ได้เงินเนาะค่ะได้เงินจากการเล่นเนาะค่ะ
แม่นแม่น อืม แม่น
อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางความฝันของปู่ขอนแก่นเนาะค่ะ
อืมแนวทางเราเบิ่ง
จ้ะ
มันพวกกันต้องงวดที่มีต้องงวดที่แม่นแม่นเขาบ่บ่ประกันดอก
จ้ะการบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะค่ะเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
บ่ได้รับประกัน เออมัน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  เป็นแนวทางก็พิจารณาเอา
จ้ะ
มันสิเราซื้อลอตเตอรี่เบิ่งงานดอกมาเออที่ท่านออกดอกหมดแตมือเดียวนึง
จ้ะ
สองสามมือคนละตัว
จ้ะ
อืม
บางครั้งฝันของปู่ก็เข้าต่องวดเนาะปู่เนาะบางครั้งก็เข้ากลางงวดฝันสองฝันสาม
อืม บางครั้งมันเขาดองว่าเนี่ยบางครั้งมันก็หลวงปู่ก็เลยสงสัยว่ามันสองสี่สี่สองสองสี่นี่ว่าไม่แม่นอันสองหกก็เลยบางทีดอกว่า
จ้ะ ค่ะ
ว่ามันที่แม่นบอลมันที่แม่นเลขมันที่เป็นเลขเป็นเบอร์มันเป็นเลขกันลาแต่ว่ามันจะถือว่า
ก็ เอาไว้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะปู่เนาะเอาไปเบิ่งก่อน
เรื่อง เออ เอออย่างนั้นเหรอมันเหลือโดนมืออยู่
จ้ะ จ้ะ จ้ะมื้อนี้ก็
เดี๋ยวเติมเดี๋ยวห้าเดี๋ยวปันจังหวัดสองจังหวัดสามหามันถือ
จ้ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ดค่ะ
น้ำของสวนกัน มันหัวตะวันที่สิบเจ็ดนึง
จ้ะ
มันก็อีกหลายมืออยู่ฮะจังได๋นึงก็สิเว้าให้ฟังใหม่คือเก่าล่ะ
จ้ะ
เออก็บอกโยม
ตาม ตามไปเรื่อยๆเนาะค่ะปู่ค่ะ
ติดตามให้อยู่ ติดตามบอกญาติโยมผู้ใด ได้ฟังหลวงปู่เว้าก็แฟนคลับเป็นยังก็ติดตามช่องโจพารวยเพิ่นแน่
จ้ะ
โอ้หากับสองก็ตรงกัน
จ้ะ
หกกับเอี้ยวก็ตรงกันอืม ความจริงมันน่ะเป็นกัน
ก็คือว่าคำคำพูด
หกกับเอี้ยวก็ตรงกันหากับสองก็ตรงกันสี่กับสามก็ตรงกัน
อัน คำพูดของผู้ชายสองคนบ่ค่ะปู่
เออมันบอกมันบอกสองคนน่ะบอกผู้เดียวดอกมันบอกสองบอกสองคนมันบอกผู้เดียว
เอออันที่เล่นน่ะสองคนน่ะเป็นคนเว้าว่าใต้หก ก็เป็นเอี่ยวเท่านั้นล่ะ ปู่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
เออมันว่า มันว่าผู้เดียวมันว่าผู้เดียวมันว่าใต้หกก็เป็นหนึ่งก็เป็นเอี้ยวนะแต่เอี้ยวก็
เป็นหนึ่ง
หนึ่งนั่นละเอี้ยวนั่นน่ะ
จ้ะ แสดงว่าเลขล่าง
ขันว่าแต่เป็นที่ มันหนังเขาเขียนกลมๆเอี้ยวเขาว่าเอี้ยวเนี่ยเป็นกลมๆมันก็เลขศูนย์
คันซั่นก็แสดงว่าเลขล่างนี่สิมีหนึ่ง
อืม หนึ่งกับศูนย์นั่นหนึ่งกับเอี้ยวกับตัวเดียวกันเอี้ยวกับศูนย์เป็นศูนย์ก็ได้เป็นกลมๆเออก็ว่าสี่หนึ่งเนี่ยบ่แม่น
จ้ะ
สงสัยถ้าศูนย์สี่นั่นแหละสี่ศูนย์กับสี่สองสองสี่นั่นแหละ เพราะว่าบ่ได้บ่ได้คิดว่า สี่หนึ่งเนี่ยหนึ่งเนี่ยบ่บ่แม่นอยู่แล้วหนึ่งเนี่ยบ่มีอยู่แล้วเลขวันเสาร์
ค่ะ
เห็นว่าวันหันเสาร์วันเสาร์วันหันเลขหนึ่งวันเสาร์มันบ่มีเลขหนึ่งในวันเสาร์เนี่ย เออเห็นบ่มันออกวันเสาร์หันบ่มีศูนย์โอ้บ่มีหนึ่ง
จ้ะ
เออนั่นบ่มีติบ่มีหนึ่งวันเสาร์มันที่ คือว่าเอี้ยวเนี่ยมันเป็นโลกกลมๆคือเลขศูนย์ เนี่ย มันมีศูนย์อยู่ที่วันเสาร์มามาซื้อเด้
จ้ะ
มันเคยออกศูนย์สี่มันเคยออกได้ศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์สี่มันเคยออกแปดศูนย์สี่มันเคยออกกูเด้ออกวันเสาร์ออกวันเสาร์
จ้ะ
มันออกกันสั้นเด้ไม่ได้ออกศูนย์ห้าได้ออกศูนย์สี่ เด้ออกสองสี่
โอ้คันคันซั่นเลข
วันนั้นมันออกวันเสาร์มันออกมันออกหกสี่สองมันออกวันเสาร์
โอ้ยคันซั่นเลขล่างก็สิมีหนึ่งมีศูนย์น่ะคันว่าซั่นเพราะว่าใต้หกเขาว่าใต้เลขหกมันก็มีเลข
นี่มันเด็ก
หนึ่งเลขเอี่ยวอะเนาะ เลขศูนย์
เอียวเฮาตีเอียวเฮาตีเอียวเนี่ยในรูปไฮโลเป็นกลมๆคือเลขศูนย์ตีเป็นศูนย์ไปเลยไม่ต้องตีเป็นหนึ่ง เลขหนึ่งวันเสาร์บ่มีหนึ่งหรอกวันเสาร์น่ะออกมาได้ก็บ่มีหรอกหนึ่งอ่ะ
ใส่ตัวไหนบัดนี้ปู่สี่หยัง
ศูนย์สี่ศูนย์สี่สองสองตัวเท่านั้น
เลข เอาเอาสี่ศูนย์นำตัวหนึ่งเพราะว่าเลขล่างนี่อาจจะเป็นสี่ศูนย์
อืม อืม ศูนย์สี่กับสองสี่ ที่กลับก็แล้วแต่ตัวเดียวกันกับสี่ศูนย์เนี่ยสองสี่ศูนย์ศูนย์สี่กับสองศูนย์สองสี่สี่สองเท่านั้นละ อืม สี่ศูนย์ศูนย์สี่
จ้ะ
สองสี่สี่สองเท่านั้นตัวละอัน
จ้ะ ให้เพิ่นกลับ
ขันมันเป็นเลขก็ดูว่าขันมันแม่นนี่เดียวขันมันแม่น
จ้ะ อย่าลืมกลับเด้อค่ะนี่ ศูนย์สี่
ขันมันแม่นนี่เดียวว่าบอกกลับก็แล้วแต่ละอัน
ศูนย์สี่หรืออาจจะเป็นเลขล่างค่ะเพราะว่าใต้เลขหกเพิ่นว่าสิก็เป็นอ่าเอี่ยว ผู้ชายคนนั้นว่าใต้เลขหกก็เป็นเอียว
เบิ่งอันฝันใหม่กัน
หรืออาจจะเป็นศูนย์ค่ะ
อีกจัก
ศูนย์หรือหนึ่งเนาะแต่ว่าปู่ว่าเอาศูนย์สี่นะศูนย์สี่สี่ศูนย์อาจจะเป็นเลขล่าง
เออ เอาศูนย์ไปเลยหนึ่งบ่มีวันเสาร์
จ้ะ
เลขประจำวันมันบ่มีหนึ่งวันเสาร์
จ้ะ
เอาศูนย์ไปเลย
จ้ะ เอาศูนย์ไปเลยกับศูนย์สี่สี่ศูนย์
มันมันออกเลข เลขออก บางอันมันก็บ่มีศูนย์เนาะมันอย่าสิมากกว่านี้ก็บ่ถือละศูนย์
จ้ะ
อืม อาจจะเป็นที่ศูนย์ก็บ่ถือเลยแล้ว
จ้ะ
ไอ้โลกมันก็เล่นสองคนเนาะก็ที่ว่ามีสองผู้ชายก็สองคน
จ้ะ จ้ะ
เนี่ย แล้วตีแค่สองทีเลยเลยเนี่ยพูด
ง่ายๆโลดเนาะค่ะปู่เนาะ
มันมาตี
จ้ะ
ตีง่ายก็ ศูนย์สี่สองสี่ไปรอดนั่นน่ะ
จ้ะ
นั่นละ ผู้มักสองหกกับสองหกตัวนึงเอง
ก็คือ จ้ะก็คือจังวังหัน
สองหก
ก็คือจังวังหันแหละ
เนี่ยมันก็เป็น
เดี๋ยวสิพลาดโอกาส
ไอ้มัน เดี๋ยวหามันนั่น หามาหาดวงดีหาฝันไปอีกหาพ่ออีกแต่ใส่ไปเดียวต้องไม้
จ้ะ ก็ซั่น
พิจารณาเอาเนี่ยโยมก็ได้
จ้ะ
มันมา อืมหามาก็ค่อยเบิ่งพิจารณาลอตเตอรี่อันนี้ออกดอก
เป็น จ้ะ
ให้ลอตเตอรี่ออกกัน
เป็นแนวทางความฝันเนาะค่ะเนาะ
เออน้ำทางเออแนวทางความฝันไป
ของปู่ขอนแก่นค่ะ เว้าให้กันฟัง
มันก็ฝันมือแรก เอาไว้ฟังไม่เชื่อดอก
จ้ะ
ผมผู้รับประกันว่าเป็นเลขร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นั่น
จ้ะ
อืม
เอา
มันก็ขึ้นกับบุญวาสนาคือเก่าล่ะ
บัดนี้ก็ ค่ะก็ได้เวลา
อันนั้นล่ะนายกพิจารณาเอาเด้อ
จ้ะได้เวลาค่ะปู่อวยพรให้ เอฟ ซีนะค่ะปู่
อ่า โชคดีทุกคนทุกคนนะร่ำรวยสุขทุกคนใช้ปีใหม่น่ะล่ะผู้ใดบ่กลับบ้านก็ได้กลับมา หามันดวงดี
จ้ะ
พิจารณาเอามาเก่าบ่มาเก่าก็บ่ต้องเอา
จ้ะ
ก็บ่แน่นอนดอกมันหลายมื้อ
จ้ะ
อาจจะหาขอจังหวะใดดีก็ที่ว่าฟังคือเก่าล่ะซั่นล่ะเด้อ
จ้ากราบขอบพระคุณปู่หลายๆค่ะ
อ้าวอัน
ค่ะ
อ่าเจริญพรเจริญพร
สวัสดี สวัสดีค่ะปู่ ค่ะ ก็แนวทางความฝันของ ปู่ขอนแก่นเนาะค่ะฝันต่องวด เลขฝันของปู่นี่บางครั้งก็ออกตั้งแต่ต้นงวดบางครั้งก็ออกกลางงวดเนาะค่ะก็สิมี อ่าบางครั้งก็ออกงวดที่สามที่สี่ บางครั้งก็ออกงวดที่สองบางครั้งก็ออกท้ายงวดค่ะ ก็ สรุปเนาะค่ะ ว่างั้นปู่ เว้ามาเนี่ยก็สิสรุปให้ เอฟ ซี ฟังค่ะว่าเอ้า กระดาษขาดปะนี่ อ่า ปู่ย่างไป ย่างไปไสบุ บัดนี้ก็ไปเห็นเพิ่นเล่นไฮโลเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยเอิ้นปู่ไปเล่นนำปู่บอกปู่เล่นบ่ได้ดอก เพราะว่าปู่เป็นพระเพิ่นว่า บัดนี้อั่นเพิ่นเปิดไฮโลลูกแรก เป็นเลขสี่ค่ะ เปิดลูกที่สองเป็นเลขสองค่ะ เปิดลูกที่สามเป็นหกค่ะ บัดนี้ ผู้ชายคนนั้นบอกว่า คนที่มาเล่นน่ะ สี่เพิ่นว่า เนี่ย จังใดก็สี่เปิดลูกนี่จังใดก็เป็นเลขสี่เพิ่นว่า ปู่ก็เลยจับให้สี่สองเนาะค่ะ สี่สอง สี่หก สองหก สองเก้าค่ะ บัดนี้ ผู้ชายอีกคนหนึ่งว่า เอ้า มันก็สิเป็น หก สี่สองหกเพิ่นว่า ใต้เลขหก ก็เป็นเอี้ยวเท่านั้นตัวเพิ่นว่านะ ใต้เลขหกเป็นเอี้ยวก็เลยคิดว่า ปู่ก็เลยให้เป็นศูนย์สี่สี่ศูนย์เนาะค่ะกลับเอา ศูนย์สี่สี่ศูนย์อาจจะเป็นเลขล่างค่ะ นี่ค่ะ ใต้เลขหกก็เป็นเลขสี่ค่ะ ลูกไฮโลมันก็เป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าปู่ก็เน้นสี่สองกับสองหกเนาะค่ะ แต่ว่าสี่หกเพิ่นว่ามันออกดูเพิ่นว่า ก็เลยอย่าลืมเด้อสี่หกก็อย่าลืมสี่เก้านำแน่ค่ะ ตัวนี้ สี่สองหก หกสองสี่อ่ะเพิ่นกลับให้นำพร้อม อันนี้ตั้งแต่ต่องวดแล้วค่ะต่องวดเลยก็เลยเว้าให้ เอฟ ซี ฟัง ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานสู่ผู้สู่คนค่ะ ขอกราบขอบบุญขอบคุณปู่เนาะค่ะที่มาเล่าความฝัน ให้ช่องโจพารวยได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญสุผู้สุคนเนาะค่ะให้ร่ำให้รวยมีโชคมีลาภมีหมาน ในวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกหกนี้ค่ะ ค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะติดตามความฝันปู่อีกค่ะ ฝันรอบใดก็สิบ่พลาด สิเว้าลงทุกฝันค่ะ เอามาลงทุกฝันให้ เอฟ ซี แต่ละฝันของปู่ มีความหมายค่ะ เป็นตัวเลข กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะให้ร่ำให้รวยสุบุสุขคนในถึกรางวัลที่หนึ่งค่ะผู้ใดกดให้ค่ะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ